เห็นพี่ทำงานเหนื่อยก็เลยซื้อมาฝาก
ไม่เป็นไรอะ พี่ไม่กินปลาร้า
พี่มันไม่ใช่ตำปลาร้านะเนี้ยมันเป็นตำปู
ตำอะไรผมก็ไม่กินทั้งนั้นนะครับ
ขอบคุณมากน้อง
ครับผม
รปภใหม่ใช่ไหมมานี่สิ ชื่ออะไรอ่ะเราอ่ะ
ชื่อสิงห์ครับ
แล้วตอกบัตรหรือยัง
เรียบร้อยครับ
แล้ว โรงอาหารอยู่ตรงนู้น
ครับผมรู้ครับผมรู้รปภเก่าบอกผมมาแล้วครับ
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ เหรอ แล้ว รู้หน้าที่หรือยังล่ะ
รู้ครับ
ว่าต้องทำอะไรบ้าง
รู้ครับ
อืม รู้แน่นะ
ครับ
แน่ใจเหรอ
ผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
จะไปไหนอ่ะที่ตัวเองอยู่ตรงนี้ ไหนบอกว่ารู้ไง
โอเคครับโอเคครับ
อืม
โหน่ากินมากเลยค่ะเดี๋ยวขอชิมเลยแล้วกันนะ
อืมอร่อยแน่นอนลูก
โอ้ อืม อร่อยมากค่ะ
โอเคจ้า
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
อืม อืมอร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
เออพี่ครับของผมเอาเป็นสองที่เลย
อ๋อได้จ้าได้จ้า
โอเคครับ
นี่จ้า
ครับเท่าไหร่ครับพี่
80 บาทจ้าเฮ้ยเดี๋ยวพี่ใส่ถั่วเพิ่มให้
80 บาท อ๋อขอบคุณครับเดี๋ยวผมโอนไปแล้วกันนะครับพี่
ได้จ้า
พี่ครับ เออผมซื้อส้มตำมาฝากครับพี่เมื่อกี้เห็นพี่ยืนมองอยู่อ่ะแล้วเห็นพี่ทำงานเหนื่อยก็เลยซื้อมาฝาก
ไม่เป็นไรอะ พี่ไม่กินปลาร้า
พี่มันไม่ใช่ตำปลาร้านะเนี้ยมันเป็นตำปู
ตำอะไรผมก็ไม่กินทั้งนั้นนะครับ
เฮ้ยมาแล้วเหรอ
เออ
อ้าวซื้อฝากใครอ่ะ
ไปกินด้วยกันดีกว่า ไป
อ๋อ เอาละ
เท่าไหร่
239ครับ
อ่า
แต่บทสีโอเค
พี่กินส้มตำกับเขาด้วยเหรอ
ทำไมอ่ะ อร่อยนะ ร้านส้มตำหน้าหอเนี่ย
พี่ไม่เหม็นเนาะ
ไม่เหม็น ใครๆเขาก็กินกันทั้งนั้น
กลิ่นมันเหม็นรบกวนแขกคนอื่นอ่ะ
ไม่เห็นจะเหม็นเลย แขกเขาก็กินกันทั้งนั้น
ไม่ไหวอะพี่ เหม็น
กินแบบนี้ทุกมื้อเลยเหรอเราอ่ะ มีเงินเหลือเก็บบ้างไหมเนี่ย
ก็ผมก็อยู่ของผมได้อ่ะ ผมขอร้องนะพี่ผม ไม่ชอบกินปลาร้าครับพี่
อ้าวเอาอะไรจ๊ะ
ขายมานานแล้วยังเนี่ยฮะ
อุ้ยก็ขายมาสักพักหนึ่งแล้วนะ
แล้วอย่างนี้เจ้าของโรงแรมเขาไม่ว่าเหรอเขารู้เรื่องไหมเนี่ยฮะแขกเคอเขาไม่เหม็นบ้างเหรอ
เอา แขกเขาก็ชอบนะ พี่ฝีมืออร่อยนะลองชิมไหมเดี๋ยวตำให้ฟรีเลย
ไม่ ไม่เอาครับไม่เอา แล้วผมเตือนไว้นะ อย่าไปทำอะไรให้โรงแรมเขาเสียหายแล้วก็ระวังเจ้าของโรงแรมเขาจะไล่เอานะ ทำอะไรเหม็นอย่างเงี้ย
ตำให้ฟรีนะ
เออไม่เอา สวัสดีครับ
อ้าวรปภใหม่เหรอ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะชื่ออะไรจ๊ะ
อ๋อผมชื่อสิงห์ครับ
ชื่อสิงห์เหรอ
ครับ
ดีแล้ว ช่วยตรวจดูความเรียบร้อยของโรงแรมให้ด้วยนะ อืม มีอะไรหรือเปล่า
พี่เป็นเจ้าของโรงแรมหรือเปล่าครับ
ใช่ พี่ชื่อปลาเป็นเจ้าของโรงแรม
อ๋อสวัสดีครับ
สิงห์มีปัญหาอะไรหรือเปล่า หรือว่าโรงแรมมีปัญหาอะไรเหรอ บอกได้นะ
อ๋อ คือว่า ผมจะรายงานปัญหาครับ เนี่ยครับ ร้านตรงนั้นนะครับ เขาขายส้มตำแล้วมันก็เหม็นทั้งโรงแรมส่งกลิ่นเหม็นให้แขกให้พนักงานเงี้ยครับผมว่ามันไม่ค่อยโอเคครับ
สิงห์ เดี๋ยวไปคุยปัญหาในห้องฉันละกันนะที่ออฟฟิศ
ได้ครับ
ว่ามานายสิงห์ส้มตำหน้าโรงแรมเรามีปัญหาอะไรเหรอเกิดอะไรขึ้น
คือผมแค่คิดว่า มันน่าจะไม่มีใครชอบอะครับคือมันเหม็นนะครับ
อืม อืม
มาละค่ะ นี่
อ
แต่วันนี้มันหมมีปีกไก่เนอะ
ืม อ้าวเหรอเสียดายเสียดายจังเลยขายดีใช่ไหมเนี่ย
เจ้าหมดละ อ้าว คุณรปภใหม่ ไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะ
เจ้า
ฝากด้วยเนอะ
พี่ไม่อยากจะให้สิงห์อะมาตัดสินว่าทุกคนจะไม่ชอบส้มตำนะ โรงแรมของเราเนี่ยเปิดมานานแล้วแล้วพี่ก็เป็นคนอนุญาตให้น้องเขามาขายส้มตำที่นี่เองแหละ เศรษฐกิจแบบเนี้ยเราช่วยเขาได้เราก็ช่วย เราไม่ได้ เอาพื้นที่เอาไปทำประโยชน์อะไรเพราะฉะนั้นพื้นที่เปล่าตรงนั้นน่ะเราก็แบ่งปันให้คนเขามาทำมาค้าขาย ถ้าสิงห์ไม่ชอบสิงห์ก็เลี่ยงนะ แล้วก็ อย่าไปว่าอะไรเขาเลย เป็นพื้นที่ทำมาหากิน นโยบายของโรงแรมเราอ่ะคือการแบ่งปันการเอื้อเฟื้อถ้าสิงห์อยู่กับพี่อยู่กับทีมงานสิงห์ต้องเข้าใจตรงนี้ นะ แล้วก็ต้อง ขอบคุณสิงห์ด้วยนะถ้าสิงห์ดูแลโรงแรมนี้ แล้วก็คอยดูแลทุกคนคอยดูแลความเรียบร้อยของโรงแรม อย่าไปว่าเขาละกันนะพี่ก็ไม่มีอะไรละเดี๋ยวพี่ขอตัวกินส้มตำก่อน
ขอบคุณค่ะ เอ้าอันนี้ พี่จะกลับแล้วเหรอ
กลับแล้วเดี๋ยวรอคนมารับนี่ของหมดแล้ว มีอะไรไหม
อ๋อ ถ้างั้นพรุ่งนี้ผมขอตำอะไรก็ได้ไม่ใส่ปลาร้าให้ผมหนึ่ง
อืมได้สิได้สิ งั้นพี่ให้กินฟรีเลยเอาไหมลองดู รับรองฝีมือแซ่บ
ครับขอบคุณมากนะครับ
โอ้ยไม่เป็นไรจ้ะ
ก็
ช่วยช่วยกัน
พี่มีอะไรก็ บอกผมนะมีอะไรให้ช่วยก็บอกได้
จ้าพรุ่งนี้นะกินฟรี
ครับ กลับบ้านดีๆเนอะ
จ้า
ในยุคที่เศรษฐกิจไม่ได้ดีแบบเมื่อก่อน สิ่งใดที่เราพอจะช่วยเหลือกันและกันได้ จงช่วยเท่าที่เราทำได้